สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุทุกคนนะครับเนาะวันนี้ ผมก็ได้ออกมาตามล่า เสียงใหญ่ครับผม เสียงใหญ่กุกหนึ่งครับอยู่นี่ วันนี้ก็มาพร้อมกับอาจารย์นมครับอาจารย์ต้องครับ
สวัสดีครับ
สายเลาะมันครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
นะครับ นะครับมาลุ้นกันครับผมกาแฟเม็ดกับกับครับมื้อนี้เสียติงลี่เอามา2แพ็คมื้อนี้
แก้มก็เกิดครับ ครับผมเอานี่ผีไพ่ครับผม
อยู่ไผ
ผีไพ่เพิ่นปิดไว้เพิ่นย่านโควิดมื้อนี้ไปครับไปรุ่นน้ำกันมันหมานครับมื้อนี้ มาสามคนคือเก่าครับ
ไปได้ไหมเสีย ไปอันต่อภาษีรถไหมเขาบอกว่าให้
มา
เขากระสอบหนึงว่าซั่นเคลียร์หลังรถเลย บัดนี้เคลียร์หลังรถแล้วสิแบกเขาขึ้นรถ
ปูนครับ
กระสอบหนึงมันให้
นกเพิ่นก็เฮ็ดแล้วครับมื้อนี้ผมก็เอามังกรเงินออกมาครับ
สุดรอ
จักสิขันบ่มื้อนี้เพราะว่า ถือแมวคุบครับพี่น้อง แมวคุบขนแตกเบิดครับ
จุดหมาย นี่นัดพอกันนะครับ กับทีมงาน
น้อง บรรยากาศไม้เฮาสิใส่นะครับเนาะ สิต่อดินครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับดินไปแล้วครับดินไปแล้ว อาจารย์นุ่มเอาใส่ เอาใส่เอานั่นติ
แบบนี้แหละ
โอ้ อาจารย์ฟาเบอร์เราคือโค้ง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  นี่ละผมจะเอานี่ละ จะเอานี่ดิ มันจะมาสายไฟนี่ละ นี่ ใกล้ๆกันรถอันต้องใส่นั่นรถ นี่ครับเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็จะเอา คิดว่าที่มาจับต้นคูนนี่แหละครับ ก็จะลงนี่ คันมาจับสายไฟก็จะลงตัวของเพิ่นแหละครับ เอาครับพี่น้อง มารอลุ้นน้ำกันเบิ่งว่ามังกรเงินสิทำแต้มได้บ่นะครับเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่น้อง เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปสวยๆงามๆต่อไปนะครับเนาะ ไปนี่มันมาสู่ที่บ่พักครับเนาะ มารอลุ้นกันนะครับเนาะหลังจากที่มังกรเงินพักไป3 มื้อครับ ทายเพิ่นพร้อมพี่น้องเด้อ จับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานด้วยนะครับเด้อ ผู้ใดใดก็มวนๆนำกัน
นี่ครับ ตามโดนครับพี่น้อง จังลงครับ หลังจากที่บ่ได้ออกนะครับเนาะ3 มื้อ พักเพิ่นไว้ครับแต่ติดนิ้วครับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปสวยๆงามๆครับ คือสิแม่น นกอายุบ่ทันได้หลายครับ ไปคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะเอาสิไปไม้ใหม่ครับวัน พี่น้องสำหรับไม้นี่ก็มันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิพากันกลับครับพี่น้อง ครับกับทีมงานสายเลาะเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์หนุ่มสายเลาะครับผมอาจารย์ต้องสายเลาะครับผม ส่วนผมนี่ สายมั่วครับผมไปทุกที่ครับผม <laughs> ครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ ครับผม